สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องเขยอีสาน by สาวร้อยเอ็ดเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปซื้อของอยู่สำเพ็งค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 26เด้อค่ะพี่น้อง ไปกับลูกชายรวยๆเด้อค่ะ ถึงละค่ะ ถึงเร็วโพดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยค่ะ ไปรับชมรับเบิ่งกันเลยค่ะ ลูกชายก็รอให้แต่พ่อเพิ่นอุ้มเด้พี่น้อง ฮู้ฮู้ บ่เห่าบ่อิหยังเด้พี่น้อง ไปไสก็ไปได้เบิดเลย อ้าว รถล้อหลุดอีก ต้องประกอบอีก ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ไปเลยจ้า ประกอบเรียบร้อยไปเลยค่ะพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลาย คนน้อยอยู่มื้อนี้ มีของหลายพี่น้อง เห็นอยู่ไสก็ทักทายได้เด้อจ้า เห็นเขยอีสานกับสาวร้อยเอ็ดอยู่ไสก็ทักทายได้เด้อจ้า
ยืนเลยนะ ไม่นั่งเลยนะ ไม่นั่งเลยนะ มาเที่ยวอ่ะ โอ้ สนุกไหม สนุกไหม
ไปจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งของเลยค่ะ สินค้าหลายแฮงพี่น้อง ยางมัดผมเอย โบเอย กระเป๋าเอย กระเป๋าสะพายของผู้หญิงของผู้ชาย กระเป๋ามีทุกอย่างพี่น้อง หลักสิบเอง พ่อค้าแม่ค้านี่ ไผอยากได้นี่ โอ้ ไปซื้อเลยเด้อพี่น้อง เอามาขาย มาไลฟ์สดขายได้เงินดีอยู่เด้อพี่น้อง ถืกก็ถืกเนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างก็บ่ถืกดอกพี่น้อง บางอย่างเขาก็ต้องซื้อหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มีสร้อยเอย ผลงามคัก มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง ในสำเพ็ง มีแนวแต่งคริสต์มาส มีแนวแต่งวันปีใหม่ มีหลากหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากไปก็พากันไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ลูกชายข่อยเยี่ยวใส่รถเด้นี่ ปวดเยี่ยวแล้วก็เกา มักแฮง กลับกันแล้วพี่น้อง ได้ของที่เฮาอยากได้แล้วจ้า มากมายเลยจ้า เสียเงินอีกแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่รับชมรับดูเขยอีสานกับสาวร้อยเอ็ดจ้า เห็นอยู่ไสก็ทักทายได้เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า